รู้จะตอบยังไงเลย
ไปเชื่อนางนะนางไม่ได้มีอะไรจะเล่าหรอก เออ แต่ถ้าดิฉันชนะดิฉันมีเรื่องที่เด็ดกว่า
คอยดู
รับรองว่าแซ่บแบบพริกสิบสิบเม็ด
เนี่ยเลยสี่สองวิ
<coughs> อ่ะแพ้ก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับมา อ่าเตรียมเลย
เรื่องอะไรเนี่ย เล่าให้มันดีๆนะ
ดีแต่พี่ห้ามโกรธนะ
โกรธ
ห้ามโกรธ
ห้ามโกรธไม่โกรธหรอก
ห้ามโกรธนะ
รอเรือชัดมากเลยนะอยู่บ้านไหนเนี่ยรอเรือใช่ไหม
เอ้ยพี่สิบ ขอเล่านะ
อ่า แพ้ละเขาแพ้
ขอเล่านะ ขอเล่าเรื่องพี่แพรรี่ให้ฟังนะ
เรื่องอะไร
วัน
<laughs> อ่าดูสิอ่าอ่าจะทำแฟนได้ลงคอไหมอ่ะ
<laughs> มันมีวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดจะเล่าให้ฟังฟอร์ดแบบรู้สึกแบบฟอร์ดดีใจไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีวันนั้นอ่ะฟอร์ดนอนอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้อ่ะพี่แพรรี่
ดีๆนะ
<laughs> พี่แพรรี่เขาเป็นไข้ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเหมือนก็พาฟอร์ดไปซื้อยา <laughs> ซื้อยาเสร็จปุ๊บเขาก็กลับมา <laughs> กลับมาแล้วกลับมานอนที่ห้องนี่แหละแล้วนี่มันเขาหลับไปแล้วอ่ะ
กอดอย่ามั่วนะเอาดี
เขาหลับไปแล้วทีนี้เขาก็ห่มผ้าใช่ไหมครับเขาก็นอนอยู่เขาก็นอนยังไม่หลับแล้วทีนี้
ๆกอดอย่าไปมั่วนะ
ฟอร์ดหลับอยู่แล้วทีนี้เออพี่
เดี๋ยวมีคนแคปไป
พี่แพรรี่อ่ะหลับอยู่แล้วทีนี้เหมือนแกก็แบบไม่รู้ตัวแล้วมั้งแต่ฟอร์ดยังไม่หลับ
ทุกคนอ่ะทุกคนจะฟังผู้ชายพูด
แล้ว แล้วพี่แพรรี่อ่ะผมก็ได้ยินผมก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนี่แหละปุ๊ด ผมก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วทีนี้มันมีอีกรอบหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงมั้ง
นางบ้า
แต่ว่า ไม่ได้ยินเสียงนิดหนึ่งแหละ แล้วทีนี้กลิ่นมันก็มาตาม แล้วกลิ่นแล้วกลิ่นมันเหม็นมากเลยอ่ะแล้วฟอก็เออพี่แพรรี่น่าจะตดอะมั้งแล้วฟอก็เลยแบบไม่กล้าบอกแกไม่กล้าออกไปข้างนอกอ่ะ
ทุกคนนางบ้า
แล้วพี่แพรรี่แก
เธอเสียสติไปแล้ว
แล้วพี่แพรรี่แกก็แบบแกก็นอนอยู่ถ้าฟอออกไปข้างนอกใช่ไหมแกก็จะตื่นฟอก็เลยแบบสูดจนหมดกลิ่นอ่ะแบบเหม็นมากแต่แบบมันเหม็นขมมากเลยอ่ะ ฟอก็ทนจน
ทุกคน
ฟอ
นางบ้า
ฟอก็ไม่กล้าบอกแกว่าพี่แพรรี่ตดนะอะไรอย่างเงี้ย
นางเพี้ยนทุกคนนางเพี้ยนไปแล้วเนี่ยฉันบอกแล้วว่าให้เปย์ของขวัญให้ฉัน เพื่อช่วย
แล้วแล้วฟอก็ดมจนแบบจนมันหายเหม็นอ่ะ
ทุกคน
แต่แต่ฟอก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะ
ใครจะไปใครจะไปตอบ
แต่แต่ แต่มันก็แบบรู้สึกว่าเออได้ดมตดเซเลบอะไรอย่างเงี้ย